Would you stay until the morning? Yeah. When the sunset turns around, girl, your movements.
เมื่อคืนนี้แบบว่านอนไม่ค่อยจะหลับแต่ก็เออเราต้องโหลดเพลงอัลบั้มอกหักมาให้แม่ฟังบนรถหรือเปล่า
ทำไมอะ
แบบว่าแม่ชอบฟังเพลงอกหัก
เมาแม่อะ
แบบ <laughs> เมื่อคืนแบบต้องโหลดไหมเออเดี๋ยวพี่บอยค่อยเปิดฟังแหละบนรถ
เมาแม่นี่ก็ขับรถให้นะ ขับรถให้นั่ง เออก็เบาหน่อยเนาะโค้งเคิงอะ
ไม่มีเบาใช่ไหมแม่
ไม่มีเบา วันนี้ถ่ายละครวันแรกเนาะเพิ่งเปิดใหม่ สายเลือดสองหัวใจ
ใช้เรื่องของหัวใจนะคะ รอชมรอชมค่ะ
ไปค่ะไปทำงานกัน เหยียบหางหันมามองเลยเหรอ หึ โอ้ จอง หลับสบาย นอนหน้าพัดลม คืออะไรร้องเพลง
ร้องเพลงขอเพลงได้เลยค่ะโอ้ยจับมือค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแฟนคลับทำงาน
ลูกว่าไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งลูกว่า
ไม่ เพลงอะไรอ่ะช่วยขอเพลงมาหน่อย
ขอเพลงเศร้าๆอ่ะ
นึกไม่ออก
เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ตรวจค่าวัดออกซิเจน
เหรอ
เออ
หน้าพี่ปอยเหมือนดูดวง ฉันได้ศึกษามาขอค่าเทอมด้วยเนี่ย
20 บาทพอไหม
กินข้าวยังไม่พอเลย
Away and fall together, baby. We can make our love last forever. It still feels like a dream.
อืม อะไรหรอ รอยาวๆ นอนรอยาวๆ
ยาวของจริง หลับฝันได้เลยหนึ่งเรื่องสองเรื่อง
ฝันไปเลย
เดี๋ยวไปใบ้หวยในฝันอีก
ง่วงนอนแล้วอะ
เราตก
ยาวเลย
ใช่เหรอเดี๋ยวเราพี่วิ่งเหรอ
เจนนี่บอกให้ผมสั่นจะได้รู้จังหวะ
เอาจริงนะ ต้องย้ายไหมอ่ะ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติไหมมีผ้านั่งอยู่
ช่วยฟังเราให้จบก่อนสิ
อะไรนะ
เขาบอกช่วยฟังเราให้จบก่อนสิ
โอ้จะเรียบร้อย เป็นผู้หญิงแมนๆฮะ
ฝนตกนะคะ
เหงาเหงา